อาจารย์รัฐศาสตร์เนี่ยนะครับก็พูดถึงอดีตในการชิงตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็อยากให้มองหลายๆสูตรครับสูตรที่จะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในระบบผสม แกบอกว่าสามารถเปรียบเทียบกันได้เป็นเคสเป็นเคสได้เลยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของ นักวิชาการนะครับอาจารย์รัฐศาสตร์เนี่ยนะครับก็พูดถึง อดีตนะครับในการชิงตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็อยากให้มองหลายๆสูตรครับสูตรที่จะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในระบบผสม ซึ่งการตั้งรัฐบาลระบบผสมเนี่ยมันจะมีแง่มุมฝ่ายตรงข้ามนั่นก็คือเมื่อตั้งรัฐบาลผสมมันก็จะเป็นพลังในการต่อต้าน การใช้ระบบและใช้สูตรตั้งรัฐบาลแบบเสรีนิยมไปด้วยนะครับ แกบอกว่าสามารถเปรียบเทียบกันได้เป็นเคสเป็นเคสได้เลยนะครับซึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ ก็คือนักวิชาการที่ร่วมบอกเล่าประสบการณ์การชุมนุมนะครับ เวทีนี้เกิดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะครับในช่วงเย็นๆนะครับที่บริเวณตลาดเชียงรากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จัดกิจกรรม 10 สิงหาประชาชนต้องไปวงเล็บลุ้นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้สั้นๆแล้วกันนะครับมีการชุมนุมเกิดขึ้นมีนักศึกษาเข้าร่วมนะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่เข้ามาร่วมเสวนาในช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านพ้นไป มีเวทีในหัวข้อของพัฒนาการประชาธิปไตยการเมืองโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงษาปาน อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายอุเชนเชียงแสนอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับมาร่วมตีแผ่ความสัมพันธ์ของสถาบันกับสังคมไทยและประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย นะครับ ก็บอกว่าคุณอุเทนเนี่ยอาจารย์บอกว่าตนไม่ได้สนใจ นะศึกษาเรื่อง 112 โดยตรงแต่สนใจประวัติศาสตร์พัฒนาการทางการเมืองนะครับพัฒนาประชาธิปไตยในไทยหลังจากเปลี่ยนผ่านการปกครองในปี 2475 ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยของไทยก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นระยะความล้มเหลวนั้นมาจากหลายส่วนส่วนสำคัญก็คือพลังต่อต้านประชาธิปไตยครับ ในทางประวัติศาสตร์เรียกได้ว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นสาระสำคัญในการต่อต้าน ทำให้ประชาธิปไตยทำให้การเป็นประชาธิปไตยมองจากประวัติศาสตร์ในระยะใกล้ๆเนี่ยหลังจาก 14 ตุลาคม 16 ที่ไทยมีประชาธิปไตย 3 ปีแล้วจบลงด้วยการสังหารนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์จากนั้นก็มีประชาธิปไตยครึ่งใบด้วยรัฐธรรมนูญ 2521 นะครับเปิดให้มีการตั้งพรรคการเมืองแต่มีวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะ นายกก็เป็นนายกแต่งตั้ง นะครับ นายกเป็นคนแต่งตั้งสวมาซึ่งก็เปิดโอกาสให้ทหารเข้ามามีบทบาททางการเมืองควบคุมฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติผ่านสภาในตอนนั้นนายกก็ไม่ได้บังคับว่าต้องมาจากสสด้วยเพราะมีบทเฉพาะการอยู่เปรียบเทียบการเมืองในตอนนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยครับบทเฉพาะการ ก็คือปกติจะไม่ให้ข้าราชการประจำเป็นข้าราชการการเมืองได้แต่เพราะว่าถ้าคุณมีตำแหน่งในกองทัพมาเป็นข้าราชการการเมืองได้อีกอย่างที่เห็นนะฮะ ผบ.เหล่าทัพมาเป็นสวนะครับตามบทเฉพาะกาล แล้วก็สวเลือกนายกได้ตามบทเฉพาะกาลเนี่ยย้อนไปเลยนะครับย้อนอดีตไปเลยคุณใช้ตำแหน่งในกองทัพที่มีอิทธิพลได้อันนี้มีบทเฉพาะกาลยกเว้นไว้ ก่อนจะหยิบยกการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปี 2521 22 เมษายนปี 22 พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกและจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในเวลานั้นอาศัยเสียงจากสวนี่แหละครับในครั้งนั้นเนี่ยพรรคกิจสังคมได้มากที่สุด 88 ที่นั่งพรรคชาติไทย 47 ที่นั่งพรรคที่สนับสนุนพลเอกเกรียงศักดิ์ได้แค่ 26 ที่นั่งแต่ส่วนใหญ่เรามักจะจำพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกถึง3สมัย8ปี5เดือนโดยที่ไม่ต้องลงเลือกตั้งอาศัยแรงสนับสนุนจากกองทัพนั่นแหละ พรรคที่1ชนะหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นนายกถ้าอยากตั้งรัฐบาลแข่ง ก็ได้ครับ ไปเป็นฝ่ายค้านสมัยนั้นมีคำอธิบายว่า น้ำเป็นของฟ้าปลาเป็นของนกนายกเป็นของเปรม นะครับไทยเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นหลังจากเหตุการณ์พฤษภา35เพราะว่า1มีการเลือกตั้งที่ยุติธรรมการแข่งขันระหว่างนักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆมีการยอมรับผลการเลือกตั้งการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเป็นกลไกตามผลการเลือกตั้งมีนายกจากการเลือกตั้งพรรคอันดับหนึ่งนะครับแม้ว่าจะแพ้ 2-3 คะแนนแต่พรรคอันดับหนึ่งก็จะได้เป็นนายกสมัยนั้นมีรัฐบาลบรรหารศิลปอาชาพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเมืองเราขาดเสถียรภาพเกิดขาดความโปร่งใสนะครับคือมันไม่ดีนั่นแหละนะครับผ่านมาจนกระทั่งรัฐธรรมนูญ 40 แกก็ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังนั่นแหละครับ แล้วก็ สุดท้ายได้มาก็คือการเลือกตั้งของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ สุดท้ายก็จะเกิดวงจรกลับมาสู่รัฐประหารในปี 49 อีกนะครับอาจารย์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจที่แท้จริงนะครับแสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจที่แท้จริงหรือพลังที่ต่อต้านประชาธิปไตยนะแกใช้คำนี้ผู้มีอำนาจที่แท้จริงซึ่งก็คือ พลังที่ต่อต้านประชาธิปไตยไม่ต้องการให้อำนาจประชาชนผู้แทนไม่ต้องการให้อำนาจประชาชนจริงๆนะครับผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจที่แท้จริงขอเน้นย้ำว่าการมุ่งเน้นการบริหารโดยไม่แตะไม่ยอมปฏิรูปโครงสร้างอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนนั้นจะเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยอย่างที่เราเห็นว่าหลังจากปี 49 ก็มีความพยายามสร้างระบบการเมืองอีกแบบหนึ่งนะครับและยังบอกว่าข้อสังเกตของการใช้มาตรา 112 เนี่ยว่าคดีค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะครับช่วงปี 48 การชุมนุมพันธมิตรนำไปสู่การรัฐประหาร 49 หลังจากนั้นก็มีการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นของคนเสื้อแดงหลังจากนั้นก็จะเห็นว่ากราฟของคดี 112 เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คือสิ่งที่อาจารย์สรุปไว้คือการเมืองมันย้อนยุคนั่นแหละครับการเมืองย้อนยุค มีสวที่ไม่ได้มาจากประชาชน มีนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ได้ แล้วสุดท้ายพรรคเสียงข้างน้อยบางครั้งบางช่วงก็ได้เป็นรัฐบาลเพราะฝ่ายอำนาจเดิมอำนาจที่ไม่ต้องการ ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเป็นอำนาจที่มีอยู่จริงในสังคมไทยและอำนาจนั้นก็พยายามจะชูนายกที่ตัวเองอยากจะเลือกไม่ได้ชูนายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งมา ก็ไม่ได้เอาเสมอไปก็จะมีแค่ยุคสมัยเดียวหลังจากปี 40 ที่ได้รัฐธรรมนูญมานั่นแหละครับเกิดการเลือกตั้งแล้วก็มีคุณทักษิณยุคนั้นเป็นยุคแรกครับที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองแบบเสรีนิยมยุคใหม่แต่สุดท้ายก็ถูกทำลายและวนเวียนกลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่คือประวัติศาสตร์ทางการเมือง สิ่งที่เป็นภาพสะท้อนคือยิ่งเราเห็นภาพของการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือพรรคเสียงข้างน้อย ซึ่งเป็นฝ่ายที่ผู้มีอำนาจที่มันแฝงตัวอยู่ชอบ ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะยิ่งเป็นบทสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทย ได้มีกำแพงสำคัญนั่นคือกำแพงของผู้มีอำนาจไม่ยอมรับอำนาจที่มาจากประชาชนนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580